ถ้าคุณผู้ชายกำลังมีปัญหาหย่อนสมรรถภาพทางเพศนะครับหรือว่าปัญหา อี ดี Erectile Dysfunction หยุดฟังคลิปนี้ก่อนนะครับการแข็งตัวของอวัยวะเพศเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีเลือดนะครับไหลเข้ามาคั่งอยู่ที่บริเวณอวัยวะเพศของเพศชายนะครับดังนั้นปัจจัยอะไรก็ได้ที่ทำให้การมาคั่งของเลือดเนี่ยผิดปกติไปนะครับเช่นหลอดเลือดมีความผิดปกตินะครับหรือว่าเป็นเรื่องของความเครียดนะครับเรื่องของพวกฮอร์โมนต่างๆที่อาจจะมีภาวะพร่องก็จะทำให้โอกาสที่จะมากระตุ้นให้มีการแข็งตัวของอวัยวะเพศเนี่ยก็น้อยลงเมื่อผู้ชายเนี่ยเกิดปัญหาเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยบางคนก็จะไปหาซื้อยาตามอินเทอร์เน็ตต่างๆที่บอกว่ากินแล้วแข็งอะไรต่างๆนานาซึ่งเหล่านี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่การรักษาที่ตรงสาเหตุควรจะมาตรวจหาสาเหตุของ อี ดี ให้มันแน่ชัดนะครับคนไข้ที่เข้ามาปรึกษาที่ Le Dream Clinic นะครับเบื้องต้นเราก็จะมีการซักประวัติว่าเรามีความเสี่ยงในการเกิดโรคอะไรหรือเปล่าแล้วก็มีการเจาะลึกไปจนถึงระดับพวกฮอร์โมนต่างๆด้วยผลที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยเราก็จะมาประมวลถึงเรื่องของการรักษานะครับว่าจะเหมาะสมกับการใช้ยาไหมหรือว่าเราจะเหมาะกับการใช้ตัว อี ดี Shockwave นะครับตัว Shockwave มันก็คือเป็นเหมือนกับคลื่นเสียงขนาดเล็กนะครับที่เข้าไปกระแทกบริเวณเนื้อเยื่อของอวัยวะเพศนะครับทำให้เกิดการบาดเจ็บขนาดเล็กๆทำให้เลือดมาคั่งอยู่ในบริเวณอวัยวะเพศได้มากขึ้นก็จะทำให้การไม่แข็งตัวของอวัยวะเพศก็ลดลงได้เช่นเดียวกันแต่ไงก็แล้วแต่ตัว อี ดี เนี่ยปลอดภัยกว่าการผ่าตัดแน่นอนถ้าสมมติว่าไม่แน่ใจว่าตัวเองจะเหมาะกับการรักษาด้วยวิธีไหนสามารถเข้ามาปรึกษาที่ Le Dream Clinic ได้เลยนะครับ